สุดยอดแล้วเนี่ย กุ้งเต้น
จับไว้ นาทีก่อน
อืม
นกเลี้ยงเนี่ย
เอาละ
จับทีเป็น
โอ้ย เนี่ย นี่เอาตัวโตๆนี่ หยิบเอาตัวโตๆ คัดมา
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ไปทีมงาน ทีมงานหากินหมาน
เนี่ยเดินเข้าไปบ่อนะ
ไป ทำอะไรอ่ะ
มันขี้
ขี้อ่ะ ขี้ยัง ไปลงน้ำลงไป เล่นป่ะ
โอ้ยหนนมันไปขึ้นไปต้นไม้อะ
ไปหาหอยหาหอยตรงไหนหาหอยตรงนี้นะ มาครับไป ลงไป ไปงมหอยขึ้นมาดูสัก
ไม่ถอดเสื้อ
โชว์หน่อยดิไปเร็ว
ต้องใช้ตะกั่วไปปาดหน้ามันนะ
อ๋อ
ถ้าจะ
เอาให้มันตื่น
โดนหิน โดนตอมงตอไม้มันก็ไม่รู้เลย
อ๋อ ต้องเอาอันนี้ไว้ก่อน
เออมันติดตอไม้มันก็ติดตะกั่วก่อนนะ
อ๋อ
มันไม่โดนเนื้ออวนอ่ะ
โอ้นี่อันนี้อันหน้าถ้าโดนไม้โดนตะกั่วก่อน
อืม
อ๋อ
ชี้ยัง
ไป
เดี๋ยวเรา
ลุย
อะไรวะเนี่ย
มาดูกันครับ ไปแล้ว โอ้ตูดยาวดีดิ ตูดยาวดี เอาใครจะได้เป็นคนแรกเอา ไหนเอามาดูเลยเร็วหาหอยขม
ได้หอยเนี่ย
ไหนหอยอะไรลูก
หอยขมนั่นแหละ
หอยขมไหนมาดูใกล้ๆดิ
หอยขม
ไม่ใกล้ไม่ใกล้
หอยตาย
โอ้ยไหน ไหนเอาเลือกตัวใหญ่ๆนะ ไหน เออตัวใหญ่แล้วเหรอ
มีเยอะที่ทำเนี่ย
เอาใหญ่ๆสิเอาใหญ่ๆ เออเนี่ยตัวอย่างงี้ได้กินได้อยู่ไป
อันนี้เราเอของตะจุก
โดดเลยโดดเลย
จะใส่ไว้เนี่ยแกไม่เก็บอะ เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวยกให้ดู
อืม
นั่นน่ะหอยน่ะต้องเราฝั่งอะ
อืม โอ้ย เนี่ย นี่เอาตัวโตๆนี่ ตัวโตๆ ชัดไหม เนาะเอาไปทำพันธุ์เนาะ
เนี่ย
ขยายพันธุ์โอ้โห
ยกไปทั้งตอเลยอะ
ดูดิ ยอดเลย เออ นี่นี่นี่
ตัวใหญ่ๆอยู่ในตออะ
นี่นี่นี่ นี่นี่อยู่ตรงง่ามนี่
หมดแล้ว
เออหมดแล้วล่ะ โอ้ย ถ้าตัวมันโตนะขนนี้ไม่หมดอ่ะเนี่ย
ตอเดียวพอ ดูดิดูตอนี้ดิ
มีไหมข้างในนู่นน่ะ มีปะ
นี่อยู่ในตอน
มีปลาป่ะปลาดุกอ่ะ ธรรมดาปลามันเข้ามุดอ่ะ โพพะโพพะวะ โอ้ เฮ้ยยกขึ้น เลือกเอาตัวใหญ่
สักกี่ตัว
ดูดิโอ้โห โอ้ย เดี๋ยว พวกนี้ตะปุ่มตะป่ำอยู่นั่น
นี่หอย เชอรี่ ตัวใหญ่นะ
เก็บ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 เต็มเลย
ลุงตรงเนี้ยขอบเนี่ย
ไหนไหน
เจสัน
ไอเอาหอยขมลูกหอยเชอรี่ไม่เอา
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ยกที่หัวหนูโอ้
ตกใจหมด
นี่ไง
ลุงตรงนั้นอ่ะ
หมดยังฝั่งนู้นหมดยัง
หมดแล้ว
ปลาด้วย
เออ เฮ้ย
อืม
มีนินด้วยเหรอ
อืม
บ้า
อืมเห็นป่ะ
บ้าตัวใหญ่อยู่เนาะปลานินเนาะ
กุ้ง
เอออย่างนี้เขาใส่ตะข่ายก็ติดเลยเนาะ
นี่กุ้ง ไม่มีขยะนะกุ้ง
เออ ป้า คุณลุงไปเทดีกว่า
เอานะมา
ไปเอาไอ้ตะกร้ามาแล้วเร็ว
เมื่อกี้ปลาเหรอ
เออ
เฮ้ย
จับไว้ นาทีก่อน เลี้ยงเนี่ย จับทีเป็น
อืม
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
จับไว้ มุดปลามาแล้ว
ดู
เป็น
เอา
เดี๋ยวยกกลับบ้านแล้วค่อยท้ายเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ดูโอ้ดิ
เอาไม้มา
เอาไม้มาปัก
ไม้ต่ำแล้วป่ะ
เป็นไร นิ้วโดนตรงนี้ปุ๊บเลย
นู่นนี่เอาไว้ตรงนู้นเลย
นี่นะ
นิ้วเหมือนนิ้วหักกำ
ต่ำแล้ว
ขังเป็นไว้
พวกนี้มันเล่น
มัดปากมัดปากเดี๋ยวมันจะให้เด็กเรายิ่งดื้อๆอยู่
เดี๋ยวมันไม่กี่รอบแล้ว แล้วกลับบ้านก็ท้าย
เออ
สดเต้นจิ๊กจ๊กจิ๊กจ๊ก
นี่แหละนี่แหละนี่แหละมันเป็นวิถีพื้นบ้านเรานี่แหละ
เต็มอยู่
นะครับโอ้กุ้ง โดดเยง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  ไป
ไปก่อน ลงตรงน้ำหรอก น้ำยิ่งลึกเลย
ว่าเลย ไป
มิดหัว
นี่ครับผลงานเราเต็มคันรถอายะ ไป
อะไร
มาเสร็จภารกิจเดี๋ยวกลับบ้านไปทำ เมนูอาหาร ตำกุ้งตำกุ้ง สุดยอดแล้วเนี่ย กุ้งเต้น ดูครับ มันเต้นครับ หอยขม ครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ กุ้งเต้นกุ้งเต้น ยังเต้นอยู่ยังเต้นอยู่ นะครับ อาหารบ้านนาง่ายๆเนื้อปลาแล้วก็จะทอดนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ๋ย เรียบร้อยนะครับ